อันนี้เครื่องเคมอาการเปิดเครื่องไม่ติดนะคะ อันนี้ ลูกค้าสั่งมาจาก Shopee ของเรานะคะ แล้วก็ สั่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้ทางร้านแก้ไขให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ CPU 2683 B4 นะคะสองตัว นี่นะคะลูกค้า แรม 128 นะคะ M2 500 นะคะลูกค้า แล้วก็การ์ดจอ 590 8 กิกนะคะ แก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ